สวัสดีครับผม เจอกันตอนเที่ยงครับ ทีนี้ก็กำลังทยอยกันไปกินข้าวกินน้ำนะครับ อยู่ที่โรงครัวครับผม แต่มื้อนี้ผมคือสิบ่เข้าไปนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยหิวปานใดครับ เข้าไปก็หลายท่านพอสมควรครับ ทั้งคนนอกคนในนะครับ ทั้งคนนอกทั้งคนในครับ อยู่ในครัวเต็มเลยครับ มองเข้าไปนะครับ นี่ก็มากับพี่ติ๊กนะครับ วันนี้พี่ติ๊กเราก็มาครับ พี่ติ๊กก็มานะครับ วันนี้เช็คอาการก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพฯ ครับ โอ้ครับ พี่ติ๊กอยู่ในครัวนะครับ ไปกินข้าวนะครับ คุณพ่อนี่ก็ต้องรอนะครับ รอช่วงบ่าย ความดันไม่ลงนะครับ ความดันไม่ลงนะครับผม ก็มาหลายท่านครับ พี่ติ๊กพามานะครับ อยู่ในครัวกันเต็มนะครับ ตอนนี้ครับ กินข้าวครับ กินข้าวเด้อ ไปพ่อไปกินข้าว
ช่วงบ่ายนู่นถึงจะ
ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายครับ กินข้าวแล้วก็มาพักสักแป๊บหนึ่ง อะไรเข้าห้องแล้ว นี่ครับ เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงครับ เที่ยงนะครับ ก็จะกินข้าวกันครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทร 0803336761 นะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ กระดูกทับเส้นตามจุดไหนของร่างกายนะครับ โทรเข้ามาครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลย จะได้คัดเคสกันนะครับ ถ้าเป็นอาการที่ทำได้เนี่ย ได้เข้ามารักษาแน่นอนครับผม แล้วก็ถ้าผ่านการคัดเคสด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัด แล้วก็โรคประจำตัวนะครับ มองเข้าไปก็จะมืดๆ หน่อยนะครับ จะมืดๆ หน่อย โอ้ ไปเสิร์ฟบ่นี่ โอ้ย มองเข้าไปก็จะมืดๆหน่อยนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าได้อะไรกินนะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไรกินนะครับ ผมไม่เข้าไปแน่นอนครับ โอ้ ช่วงเที่ยงนะครับเนี่ยครับ ลมยัง โอ้ ออกมายังเย็นเลยนะครับ เมื่อเช้านี้เย็นมากครับ อากาศเย็นจริงๆ ป่วยนี่บ่นทุกรายครับ นี่กันสังเกตดูครับ โอ้ อยู่ในครัวเป็น 10 ครับ 10 กว่าคนครับ ทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน อ้าว พอดีไปคนละรอบ คนละเที่ยว <laughs> แม่นะตักลาดออกมาเลยนะครับ ข้างในคนเยอะครับ มาหามุมสงบ แม่บอกมาหามุมสงบดีกว่า นี่ครับ มุมใครมุมมันครับ นี่ครับ มาก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะมาจากไหนครับ มากินข้าวนำกันคือเก่าครับผม เพิ่นได้หยังกินละแม่ ตำบักหุ่ง โอ้ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่ง ทอดน่องไก่ โอ้ นี่กินส้มตำกับน่องไก่ทอดนะครับ ส้มตำกับน่องไก่ทอด ผมบ่ทันหิวครับ สักพักนั่นแหละครับ ถ้าไปก็กินหน่อยๆ ก็เลยบ่อยากไป นี่ก็มาหาที่นั่งเหมือนกันครับ <laughs> หาที่นั่งเหมือนกันครับ นั่งตากแดดครับ ขนาดเที่ยงแล้วนะครับนี่ครับ อากาศมันเย็นครับผม อากาศมันเย็นครับ ดูครับ เมื่อกี้ก็มีสัญญาณเตือนมาจากคุณหมอนะครับ บอกว่าให้เรียกผู้ป่วยได้เลยนะครับ ก็คงจะเปิดเพจนะครับ เปิดเพจตามปกตินะครับ สั่งเปิดเพจแล้วนะครับ สั่งเปิดเพจนะครับ จะได้มีผู้ป่วยทักเข้ามานะครับ เฮ้ย ได้มีผู้ป่วยทักเข้ามานะครับ เพราะว่าคุณพ่อจะลงมือเองเลยนะครับ คุณพ่อจะลงมือเองเลย คุณพ่อของคุณหมอนะครับ จะทำการรักษาเองนะครับ ไม่รอครับ ว่าคุณหมอบอกว่า คุณพ่อจะลงมือเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดเพจมาหลายวันแล้วนะครับ บอกว่าเรียกคนได้เลยว่างั้น โอเค จัดให้ครับ จัดให้เลยนะครับ ก็คงจะเปิดเพจก็คงจะได้ลุยงานนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ก็คงจะได้ตอบเพจกันนะครับ ตอบผู้ป่วยนะครับ ที่จะทักมานะครับ ผมก็ต้องหาอะไรรองท้องนะครับ แล้วก็ซัดกาแฟแล้วครับทีนี้ พี่ติ๊กเราก็เดินเล่นนะครับ ติ๊กก็เดินเล่นอยู่นะครับ นี่นะครับ จากที่เดินเอวบิดเอวเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ ดู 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 ดูท่าเดินแกนะครับ เหมือนคนปกติเลยครับ นี่รักษา 1 เดือนนะครับ มารักษาที่นี่นะครับ สะโพกเคลื่อนเอวเคลื่อนมานะครับ มาอยู่ที่นี่ 1 เดือนครับผม ตอนนี้ทำงานได้แล้วนะครับ ไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร ไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร ส่วนพี่ท่านนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คงอีกไม่นานนะครับ คงจะทิ้งไม้ได้ อันนี้ก็อาการหนักไม่แพ้กันครับ อาการหนักไม่แพ้กัน อาการดีขึ้นกันทุกคนครับ สรุปแล้วก็เป็นที่ยินดีนะครับ เพราะว่าถ้าออกมาลักษณะแบบนี้แสดงว่าคุณพ่อของคุณหมอน่าจะอยู่ที่นี่อีกนานครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามาใหม่ทุกๆคนนะครับ หรือว่าท่านที่กำลังที่จะเดินทางมานะครับ คุณพ่อของคุณหมอจะเป็นคนรักษาต่อนะครับ รักษากับลูกชายเลยทีนี้ ควบคู่นะครับ นานๆคุณพ่อจะมาทีนะครับ นานๆคุณพ่อจะมาทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไปถึงท่านไหนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้นะครับ กระดูกทับเส้นตามจุดต่างๆของร่างกาย ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0803336761 นะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยครับผม สายด่วนนะครับ มีสองช่องทางนะครับ โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาที่เพจนะครับ อากาศหนาวเป็นเหตุสังเกตได้ครับ เที่ยงแล้วนะครับนี่ครับ นั่งตากแดดเลยนะครับ คุณแม่นั่งตากแดดเลยนะครับ มองไปก็จะมืดๆครับ ข้างในนะครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นเอกสารนะครับ ไว้สำหรับทำประวัติของผู้ป่วยนะครับ เครื่องวัดความดันนะครับ เครื่องตรวจ NTK นะครับ มีครบครับ ว่าต้องวัดความดันทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าห้องครับผม ก่อนที่จะเข้าห้องรักษานะครับ ต้องวัดความดันกันก่อน โอ้ ดูลมพี่น้องเอ้ย ครับ เย็นไม่เย็นก็นี่ขนาดช่วงเที่ยงนะครับ ที่กินข้าวตากแดดกันเลยนะครับ นี่นั่งกินข้าวตากแดดกันเลยนะครับผม โอ้ ลูกพี่เราจะมาบ่นอะไรอีกเนาะ เดินหา ใส่จะเดินหาผักกินแล้วนะครับ เดินหาผักมาแล้วกินกับส้มตำนะครับ เดินหาผักหรือเดินดูอะไร เดินหาผักหรือดูอะไรครับ เหลือแต่ขึ้นช่ายนะครับ ผักสวยงามนะครับ สวยเลยนะครับ แปลงใหญ่เป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ เป็นแปลงใหญ่นะครับ ว่า 2 หรือ 3 วันนี้นะครับ อุณหภูมิจะลดลงนะครับ ก็จริงๆครับผม เป็นไปตามคาดครับ ก็ลดจริงๆครับ อุณหภูมิก็ลดลงจริงๆนะครับ สังเกตดูนี่แดดเปรี้ยงเลยนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ แดดเปรี้ยงแต่ว่าอากาศเย็น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม